Let's learn English for accountant together. เรามาเรียนภาษาอังกฤษสำหรับนักบัญชีกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูติ๊กก็ภูมิใจนำเสนอนะคะคำว่าการรวมธุรกิจนะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานการรายงานทางเงินฉบับที่ 3 นะ TFRS number 3 มันก็ตรงกันกับ IFRS number 3 เช่นเดียวกันนั่นเองค่ะนะคะ มันก็คือการรวมธุรกิจนะคะ การรวมธุรกิจภาษาอังกฤษเรียกว่า business combination เรามาฝึกออกเสียงช้าๆกันนะคะคำว่า business เนี่ยนะคะ business เหมือนจะเป็น 3 พยางค์ใช่ไหม แต่ความจริงแล้วมันเป็น 2 พยางค์ค่ะ business business พูดรวมกันค่ะ business business combination ให้เราจำไว้ว่าคำว่า tion ให้ออกเสียงเป็น shin shin นะคะคำว่า combination เราก็ออกเสียงเป็น combination combination นะคะ นี่เราก็มารวมกันค่ะ business แล้วก็ combination นะคะ พร้อมกันนะคะ one two three business combination business combination very good ถ้าชอบ ถ้าใช่ เห็นว่ามีประโยชน์นะคะ อย่าลืมให้กำลังใจครูติ๊กด้วยการแชร์ออกไปเยอะๆนะคะ เราให้สิ่งใดเราก็จะได้สิ่งนั้นตอบแทน เราให้ความรู้เราก็จะเป็นผู้รู้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ Alright, see you next clip. Bye bye.